ตัวเลขของการดึงดูดเงิน เรียนกับ Bravo ทันทีนะคะต้อง4ชั่วโมง4ชั่วโมงยังถึงยัง4ชั่วโมง44ตัวเลขสวยมาก capture เก็บทันที4ชั่วโมง44นาที44วินาทีและก็พวกเราที่ยังคงเหลืออยู่ตอนนี้นะคะคือ724คนโอ้โห รู้ไหมว่า724เมื่อกี้ตัวเลขที่เป็น24อะค่ะมันคือตัวเลขของเงินที่ไหลเข้ามาอย่างไร้ขีดจำกัดคุณไปดูได้เลยว่าตัวเลข24คือตัวเลขของการดึงดูดเงินเต้ยเชื่อในเรื่องของพลังงานของตัวเลขมากๆนะคะเต้ยไม่ดูดวงนะคะแต่ว่าเชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะเชื่อในเรื่องของพลังงานของตัวเลขนะคะเชื่อในเรื่องของเลขศาสตร์นะคะและทำไมถึงเชื่อเพราะว่าเรื่องเหล่านี้มีวิทยาศาสตร์รองรับมีวิทยาศาสตร์รองรับแล้วก็มีผลการวิจัยชัดเจนด้วยทำไมถึงชอบแบบเลข88นะคะเมื่อก่อนก็แบบไม่ได้อินกับเลข88แต่คุณรู้ไหมว่าเลข8เลข88หรือว่า84ตัวทุกคนน่ะที่เขามองไปที่ตัวเลขนี้หรือว่าที่ได้ครอบครองเลขเหล่านี้ค่ะมีพลังงานเดียวกันคือเขาเชื่อว่าเป็นตัวเลขของ infinity เป็นตัวเลขของความร่ำรวยเป็นตัวเลขของการดึงดูดทรัพย์ถูกต้องไหมคะและคุณลองคิดดูว่าทุกคนทั่วโลกอะค่ะที่เชื่อและศรัทธาในตัวเลข8อะคิดและส่งพลังงานเดียวกันทั้งหมดเลยรวมถึงพวกเราด้วยเลข8คือเลขมงคลเอาแค่พวกเราทุกคนตอนนี้คิดเหมือนกันยังไม่ได้รวมถึงคนทั่วประเทศไทยยังไม่ได้รวมถึงแบบคนทั่วโลกแล้วทุกคนเชื่อมั่นและศรัทธาในเลข8พลังงานของเลข8มากๆคุณลองคิดดูว่าถ้าเราเชื่อเหมือนกันเหมือนที่หลายๆคนที่มาที่นี่อะค่ะที่นี่เลขที่บ้าน88ใช่ไหมคะตั้งแต่ก้าวเข้ามาเนี่ยคือรับรู้ได้ถึงพลังงานหลายๆอย่างที่แบบเป็นพลังงานของความสุขเป็นพลังงานของความมั่งคั่งและพลังงานที่เนี่ยดีมากๆและเลข4กลุ่มเลข444นะคะตัวเลข4เนี่ยถ้าไปอยู่กับตัวเลขบางตัวมันก็ไม่ดีแต่ถ้าหากว่าอยู่กันเป็นคู่นะคะหรืออยู่กับตัวเลข2อย่างเงี้ยเช่น24หรือ42เนี่ยบอกเลยว่าตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขที่เงินจะไหลเข้ามานะคะอย่างแบบไร้ขีดจำกัดไหลเข้ามาเป็นสายน้ำเลยค่ะขอให้เราเชื่อถ้าใครแบบประสบหรือเจอกับตัวเลขนั้นและถ้าเป็น44ก็คือเราจะเดินทางในเส้นทางนี้ที่เรากำลังทำอยู่ได้แบบยั่งยืนขอให้คุณเชื่อในตัวเลขนี้ที่เราประสบด้วยกันณเวลานี้นะคะถ้าหากว่าตัวเลขนี้ไปอยู่กับรถใครใช้รถแบบตัวเลขป้ายทะเบียนที่เป็น44อย่างเงี้ยใช่ไหมคะหมายความว่าคนคนนั้นก็จะเดินทางตลอดเลยค่ะเดินทางไม่หยุดเลยอย่างเมื่อจังหวะเมื่อสักครู่ค่ะได้ capture แบบคือคุณคิดดูว่ามองไปปุ๊บคือมันใช่เลยอะเนี่ยแหละทุกคนที่อยู่ในนี้นะคะที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณคือคนที่จะเดินทางบนเส้นทางนี้ได้อย่างยั่งยืนและมีเงินไหลเข้ามาด้วยตัวเลข24นะคะอย่างไร้ขีดจำกัดขอแค่ให้คุณเชื่อและคุณเปิดมันออกมาเปิดรับเลยค่ะอย่าไปปิดกั้นและในแต่ละวันที่คุณตื่นขึ้นมานะคะคุณตื่นมาด้วยความเชื่อนั้น และคุณจงทำตามทำอะไรคะทำทุกๆอย่างเนี่ยที่เราสอนไปนะเอาไปฝึกฝนนะคะอะไรที่มันเป็นกิจกรรมที่ทำให้มันสอดคล้องกับความสำเร็จของเราคุณจงทำและคุณจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอน